สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ไขรหัส UCL นะครับเปิดสูตรลับหงแดงต้องเก็บอีกกี่แต้มเพื่อหนีตายรอบเพลย์ออฟสุดโหด ความพ่ายแพ้ครั้งล่าสุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ได้เปลี่ยนเส้นทางสู่ความสำเร็จของลิเวอร์พูลให้กลายเป็นสมการที่ท้าทายนะฮะ คำถามสำคัญที่ The Kop ทั่วโลกอยากจะรู้คือ ทีมของอาร์เนอ สล็อตต้องทำอีกกี่คะแนนเพื่อการันตีตั๋วทองสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติและหลีกเลี่ยงด่านเพลย์ออฟสุดทรหดในเดือนกุมภาพันธ์ สถานการณ์ปัจจุบันนะครับโจทย์ที่ต้องตีให้แตก ภายใต้รูปแบบใหม่นะครับสามสิบหก ทีมลิเวอร์พูลมีอยู่สามคะแนนในมือจากสองนัดแรกชนะแอตเลติโกมาดริดแพ้กาลาตาสรายได้เหลือโปรแกรมอีกหกนัดให้ไล่ล่าคะแนนนะครับ เป้าหมายไม่ใช่แค่การเข้ารอบแต่คือการจบในแปดอันดับแรกเพื่อไม่ต้องไปเหนื่อยเพิ่ม ท็อปแปดทางด่วนเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายอัตโนมัติได้พักเต็มๆในเดือนกุมภาพันธ์ อันดับที่เก้าถึงยี่สิบสี่เส้นทางสุดทรหด ต้องลงเตะรอบเพลย์ออฟสองนัดเย้าเยือนซึ่งเป็นช่วงโปรแกรมลีกและฟุตบอลถ้วยอัดแน่นที่สุดนะครับ ภารกิจสิบสามแต้มจากหกนัดสุดท้าย จากสถิติฤดูกาลที่แล้วนะครับเลขมหัศจรรย์ที่การันตีท็อปแปดได้อย่างปลอดภัยคือสิบหกคะแนนดังนั้นเมื่อหักลบกับคะแนนที่มีอยู่ภารกิจของหงแดงจึงชัดเจนอย่างยิ่ง เป้าหมายสิบหกคะแนนปัจจุบันมีสามคะแนนต้องการอีกสิบสามคะแนน นั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลต้องทำงานให้ได้ในระดับชนะสี่เสมอหนึ่งจากหกเกมที่เหลือซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อดูจากโปรแกรมสุดหินนะครับ จะพบกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตโดยจะออกไปเยือน นัดที่สองจะพบกับเรอัลมาดริดเล่นที่แอนฟิลด์ในบ้าน นัดที่สามเล่นที่แอนฟิลด์พบกับพีพีไฮโอเฟน นัดที่สี่ออกไปเยือนอินเตอร์มิลานที่อิตาลี นัดที่ห้าจะบุกไปเยือนมาร์เซย์ที่ฝรั่งเศส และนัดสุดท้ายจะเปิดบ้านพบคาราบักในแอนฟิลด์ โบนัสพิเศษพลังแห่งแอนฟิลด์ในรอบลึกการจบท็อปแปดไม่ใช่แค่การได้พักนะครับแต่ยังมีความได้เปรียบมหาศาลซ่อนอยู่คือการได้เล่นเป็นเจ้าบ้านในนัดที่สองของรอบน็อกเอาท์ซึ่งอาจเป็นปัจจัยตัดสินเกมสำคัญสำคัญได้เลย จบท็อปสี่การันตีเล่นนัดสองในบ้านรอบแปดทีมสุดท้าย จบท็อปสองการันตีเล่นนัดสองในบ้านรอบรองชนะเลิศ ปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่คะแนนนะครับแต่คือฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลแม้อาร์เนอ สล็อตจะมองว่าการจบท็อปแปดคือเป้าหมายหลักแต่ความพ่ายแพ้ต่อกาลาตาสลายได้เผยเห็นปัญหาที่น่ากังวลกว่าตัวเลขนั่นคือฟอร์มการเล่นที่ไร้ชีวิตชีวา ดังนั้นโจทย์ที่แท้จริงของลิเวอร์พูลตอนนี้ไม่ใช่แค่การคำนวณว่าจะเก็บสิบสามแต้มอย่างไรแต่คือการต้องเรียกสปิริตและฟอร์มการเล่นที่ดุดันกลับมาให้เร็วที่สุดเพื่อทำให้ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงนะฮะ สัญญาณอันตรายที่แอนฟิลด์ห้าวิกฤตใหญ่ที่อาร์เนสล็อตต้องแก้ด่วน ก่อนหงแดงจะสายเกินแก้ แม้บัลลังก์จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกจะยังเป็นของลิเวอร์พูลแต่ฟอร์มจ่าฝูงกลับหายไปไหน ความพ่ายแพ้สองนัดซ้อนต่อพาเลซและกาลาตาสรายได้กระชากลิเวอร์พูลกลับสู่ความจริง และส่งสัญญาณเตือนภัยดังลั่นไปทั่วแอนฟิลด์ถึงขนาดที่เจมี่ คาร์ราเกอร์ออกมาสับเลยว่านี่ไม่ใช่ทีมระดับท็อป พวกเขาเล่นเหมือนกับบาสเกตบอลที่บุกกันไปมั่วไปหมด ก่อนเกมชี้ชะตาที่ต้องบุกไปเยือนเชลซีและศึกแดงเดือดกับแมนยูที่รออยู่ นี่คือ ห้า ปัญหาใหญ่ที่อาร์เนสล็อตต้องหาคำตอบโดยด่วน หนึ่ง ปลดล็อกเวียต จิ๊กซอว์ร้อยล้านที่ยังคงหาตำแหน่งไม่เจอ ฟลอเรนเวียตกำลังตกเป็นเป้าวิจารณ์อย่างไม่ยุติธรรม เขายังขาดแค่ประตูหรืออาซิสต์ที่จะเปลี่ยนเสียงโห่ให้เป็นเสียงปรบมือ แต่ปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่ฟอร์มของเขา แต่คือตำแหน่งที่สล็อตยังหาให้เขาไม่เจอ ระบบ สี่ สอง สอง ที่ลองใช้คือหายนะ เวียตต้องถูกส่งลงไปยืนบัญชาเกมตรงกลางเท่านั้น เพื่อให้เขาสามารถปรับตัวเข้ากับความเร็วและแรงปะทะของพรีเมียร์ลีกได้ ทางออกของสล็อตต้องเชื่อมั่นและส่งลงต่อเนื่อง ให้เขาเล่นในตำแหน่งที่ถนัด และอดทนรอวันที่เครื่องจักรเยอรมันรายนี้จะระเบิดศักยภาพที่แท้จริงออกมา ประเด็นที่สอง ฟอร์มดิ่งของโกนาเต้ จากกำแพงเหล็กสู่บ่อน้ำมัน น่าเป็นห่วงยิ่งกว่าใคร ฟอร์มของอิบรามาโกนาเต้กำลังอยู่ในช่วงขาลงอย่างน่าใจหาย ความผิดพลาดง่ายๆหลายครั้ง การขาดสมาธิ และการจ่ายบอลที่สะเพร่า การเป็นภาพชินตา นี่คือวิกฤตในแนวรับที่แท้จริง เพราะทีมแทบไม่เหลือเซนเตอร์แบ็กซีเนียร์ไว้ใจได้อีกแล้วนะฮะ กูเป็นบอลน้ำมัน โอ้ย กูเหลือเงิด ทางออกของสล็อตส่งสารเตือนที่ชัดเจนแม้สล็อตจะยังหนุนหลังโกนาเต้ แต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวโกนาเต้เองแล้ว เขาต้องปลุกตัวเองจากฝันร้ายนี้ให้ได้ ก่อนที่ตำแหน่งตัวจริงจะหลุดลอยไป ประเด็นที่สาม ปริศนาแบ็คขวา เมื่อมิดฟิลด์คือตัวเลือกที่ดีที่สุด มันคือเรื่องตลกร้ายนะครับที่แบ็คขวาฟอร์มที่ดีที่สุดของทีมตอนนี้คือโดมินิกโซบอสไลน์นี่คือภาพสะท้อนถึงความล้มเหลวของแบ็คขวาอาชีพอย่างคอนเนอร์แบลลี่และเจเรมี่พิมปงที่หาฟอร์มเก่งไม่เจอ แม้โซบอสไลน์จะเป็นคำตอบเฉพาะกิจที่ยอดเยี่ยม แต่มันไม่ใช่วิธีที่แก้ปัญหาระยะยาว ทางออกของสล็อตใช้โซบอสไลน์ประคองไปก่อน และนี่คือการแข่งขันที่เปิดกว้างอย่างเต็มที่ระหว่างแบดลี่และฟิมปง ใครก็ตามที่เค้นฟอร์มเก่งกลับมาได้ก่อน ก็จะได้ตำแหน่งนี้ไปครอง ประเด็นที่สี่ สมการแดนหน้าเอกริเกตยึดตัวจริง หรืออิซักรอวันระเบิด สำหรับดาวยิงค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์อย่างอเล็กซานเดอร์ อิซักคำตอบเดียวคือความอดทน การเร่งส่งเขาลงสนามทั้งทั้งที่ยังไม่ฟิตเต็มร้อยคือการฆ่าตัวชัดๆ ในระหว่างนี้ฮูโกเอเกติแกได้พิสูจน์แล้วว่าก็คือคนที่ไว้ใจได้ และพร้อมยึดตำแหน่งตัวจริงไปก่อน ทางออกของสล็อตให้เอกิติเกเป็นหัวหอกตัวหลักต่อไป แล้วค่อยๆส่งอิซักลงสนามตามคำแนะนำของทีมแพทย์ เพื่อรอวันที่เขาฟิตสมบูรณ์และพร้อมกลับมาระเบิดตะข่าย ประเด็นที่ห้า เกิดอะไรขึ้นกับซาร่า สัญญาณน่าห่วงของเดอะคิง คล้ายกับโกนาเต้โมเมดซาร่ากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตกอย่างแท้จริง แม้สถิติจะดูไม่เลวร้าย แต่สองในสามประตูก็มาจากจุดโทษ และการที่เขาถูกดรอปเป็นตัวสำรองเกมยุโรปคือเรื่องที่ไม่ปกติอย่างยิ่ง สัญญาณอันตรายกำลังดังขึ้นว่าเดอะคิงกำลังมีปัญหา ทางออกของสล็อตไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องส่งลงต่อไป และเชื่อมั่นว่านักเตะระดับโลกอย่างซาร่าจะหาทางกลับสู่ฟอร์มอันสุดยอดของเขาได้ในไม่ช้า เพราะในวันที่เลวร้ายที่สุดเขาก็ยังเป็นอาวุธอันตรายที่สุดของทีมอยู่ดี สวนกระแสทีมกาเซียยกกลับเป็นแบกแข้งที่สมบูรณ์แบบที่สุดในพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ ท่ามกลางฟอร์มที่สะดุดของหงส์แดงลิเวอร์พูล แต่ยังมีแสงสว่างหนึ่งเดียวที่เจิดจรัสเหนือใครนั่นก็คือไรอันกาเฟนแบร์ก ที่กำลังระเบิดฟอร์มจนหลุยส์กาเซียตำนานสโมสรออกมายกย่องว่าเขาคือหนึ่งในกองกลางที่สมบูรณ์แบบที่สุดของลีกไปแล้ว แสงสว่างหนึ่งเดียวในวันที่หงส์แดงฟอร์มหลุด แม้ลิเวอร์พูลจะเผชิญกับช่วงเวลาที่ยังลำบากพ่ายแพ้กันสองนัดติดต่อกันและฟอร์มโดยรวมยังไม่น่าประทับใจแต่ฟอร์มส่วนตัวของไรอันกาเฟนแบร์กกลับพุ่งทะยานสวนทางกับทีมอย่างสิ้นเชิงเขากลายเป็นหัวใจในแดนกลางที่ทีมจะขาดไปไม่ได้ และกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่อาจเรียกได้ว่าฟอร์มที่ดีที่สุดในชีวิต ตำนานซาอุดีจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เติมเต็มหลุยส์กาเซียอดีตเพลย์เมเกอร์ขวัญใจ The Kop ได้ออกมากล่าวชื่นชมมิดฟิลด์ชาวดัตช์ผ่าน Amazon Prime Video ว่ากราเฟนแบกได้ยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกขั้นด้วยการเติมผลผลิตในเกมรุก ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเคยขาดหายไป เราเห็นพัฒนาการของเขามาตลอดแต่ตอนนี้เขาครองพื้นที่กลางสนามได้อย่างเบ็ดเสร็จกาเซียกล่าวเขาทั้งสร้างสรรค์เกมแย่งบอลครอบครองบอลได้เหนียวแน่นเขามีทุกอย่างที่มิดฟิลด์ระดับท็อปต้องมีแต่จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เขาเพิ่งเพิ่มเข้ามาคือการยิงไกลการแอสซิสต์และการทำประตูโดยเขายิงไปสองลูกกับสองแอสซิสต์แล้ว พอเขามีสิ่งนี้ผมคิดว่าเขาคือหนึ่งในกองกลางที่สมบูรณ์แบบที่สุดในลีกไปแล้ว โจทย์ใหญ่ของสล็อตบริหารความสด ป้องกันประวัติศาสตร์ซ้ำรอย อย่างไรก็ตามฟอร์มที่ร้อนแรงของกราเฟนแบร์กก็มาพร้อมกับความท้าทายครั้งสำคัญสำหรับกุนซืออาร์เนอ สล็อตนั่นคือการบริหารจัดการเวลาลงสนามให้ดีที่สุด บทเรียนจากฤดูกาลที่แล้วยังคงชัดเจน เมื่อเขาโชว์ฟอร์มสุดยอดในช่วงต้นฤดูกาลก่อนจะแผ่วลงไปอย่างเห็นได้ชัดจากอาการอ่อนล้าสะสม ดังนั้นภารกิจสำคัญของสล็อตคือต้องหาจังหวะพักเขาให้ได้เพื่อรักษาระดับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนี้ไว้ตลอดทั้งฤดูกาลแม้ว่าการรับผู้เล่นที่ฟอร์มดีที่สุดของทีมจะเป็นเรื่องที่ตัดสินใจได้ยากก็ตาม นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สองตุลาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ